ราศีกันย์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมปี 2566 ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกันย์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ในวันที่ 4 กรกฎาคม ดาวพุธดาววาสนานะคะ ดาวประจำตัวของคุณ ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ในภพลาภะซึ่งเป็นภพแห่งโชคลาภความสำเร็จ เมื่อดาววาสนาของคุณได้ย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ ก็ย่อมจะส่งผลดีนะคะ ให้เกิดกับเจ้าชะตาอย่างแน่นอน นับว่าจะเป็นจังหวะของความสำเร็จความก้าวหน้า โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน ใครที่ทำธุรกิจนะคะ ก็จะมีช่องทางในการขยับขยายให้ใหญ่โตขึ้น คนค้าคนขายจะทำมาค้าขึ้นจะค้าขายดีมีความร่ำรวย การเจรจาติดต่อสื่อสารจะเป็นไปด้วยความราบรื่น การขายโดยใช้คำพูดก็ยิ่งมีโชคนะคะ เรียกได้ว่าปากจะพารวยก็ได้ จากนั้นนะคะ วันที่ 14 กรกฎาคม ดาวพระเกตุจะย้ายเข้ามาโคจรร่วมกับดาวประจำตัวของคุณนะคะ ในภพลาภะ ดาวพระเกตุเป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญกุศลที่คุณทำก็จะหนุนส่งให้เจ้าชะตามีโชคมีลาภ คุณจะค้นพบหนทางแห่งความร่ำรวยความสำเร็จ หรือว่าธุรกิจการงานใดๆก็ตามนะคะ ที่คุณสร้างทำมาก่อนหน้าก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะไปถึงเป้าหมาย แล้วก็ผลสำเร็จก็จะได้ในช่วงนี้ ในวันที่ 17 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในภพลาภะ และก็จะมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาจักร ก็แปลได้ว่าคุณจะมีโชคมีลาภจากแดนไกล หรือว่าตัวของคุณเองนะคะ ในช่วงหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายก็จะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลบ่อยมากขึ้น และในวันที่ 23 กรกฎาคม ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในภพวินาศ ช่วงปลายเดือนชาวราศีกันย์คุณอาจจะมีความรู้สึกอยากอยู่เงียบๆ ต้องการมีความเป็นส่วนตัว คุณตั้งหน้าตั้งตาทำงานแบบเงียบๆคนเดียวก็ได้ แต่ดาวพุธในราศีสิงห์ก็จะมีมาตรฐานเป็นทั้งมหาจักรแล้วก็เป็นราชาโชค ถึงแม้ว่าดวงดาวจะโคจรอยู่ในภพเสีย แต่ว่าด้วยมาตรฐานของดวงดาวก็จะหนุนนำให้ชาวลัคนาราศีกันย์ คุณอาจจะได้พบกับความสำเร็จแบบไม่คาดฝันเข้ามา อาจจะเป็นในเรื่องของการงานธุรกิจหรือว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจ เมื่อดวงดาวโคจรได้มาตรฐานที่ดี คุณก็มีเกณฑ์จะได้รับในสิ่งนั้น มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานก็โคจรอยู่ในภพลาภะโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ ช่วงตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 23 กรกฎาคม ดวงการงานของคุณนะคะ จะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ คุณจะมีโชคดีเกี่ยวกับงานเข้ามา ใครที่กำลังหางานสมัครงานนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้งานที่หวังเอาไว้ คนค้าขายก็ขอให้ใช้จังหวะเวลานี้นะคะ ใช้คำพูดคำจาให้ดี เรียกได้ว่าปากจะพารวย คุณจะทำงานให้ปิดการขายได้ง่ายได้สำเร็จ หรือถ้าหากคุณต้องไปเจอกับอุปสรรคปัญหาใดๆ ก็ให้เน้นในเรื่องของการเจรจาต่อรองแล้วคุณก็จะผ่านมันไปได้ และพอหลังวันที่ 23 กรกฎาคมนะคะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในภพวินาศ ช่วงปลายเดือนนะคะ หากคุณจะทำงานอะไรก็ตามก็ขอให้คุณพยายามอยู่เบื้องหลังนะคะ อย่าไปออกหน้ามาก พยายามทำงานคนเดียวนะคะ จะดีกว่าไม่ต้องไปวุ่นวายกับผู้คนจะดีที่สุด และก็วินาศเองก็หมายถึงงานเบื้องหลังงานออนไลน์ก็ได้ ดังนั้นใครที่ทำงานพวกคอนเทนต์เป็นยูทูบเบอร์ก็ถือว่าคุณก็จะโดดเด่นนะคะ งานจะสร้างเงินสร้างความสำเร็จให้กับคุณ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภกันนะคะ ดาวศุกร์ดาวตัวแทนการเงินย้ายเข้ามาอยู่ในภพวินาศตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม ก็แปลว่าคุณเองก็จะมีในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะคะที่ค่อนข้างมาก แต่ยังไงก็ตามนะคะ ดาวพุธดาววาสนาของคุณนะคะ โคจรเป็นลาภะนะคะ อยู่ในราศีกรกฎ ก็แปลว่าตัวของคุณเองก็จะมีลาภผลเข้ามาเช่นกัน และยิ่งคุณมีดาวพระเกตุเข้ามากระตุ้นนะคะ ก็จะยิ่งทำให้เกิดโชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามา ดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะ คุณจะเอาตัวรอดผ่านมันไปได้ เพราะว่าคุณจะหาเงินนะคะ ได้มากกว่าที่คุณจ่ายออกไป วินาศเองก็ยังหมายถึงทางไกลทางออนไลน์ ก็แปลว่าชาวราศีกันย์ คุณจะหาเงินได้จากช่องทางออนไลน์ก็ได้ และอีกทั้งนะคะ ดาวเจ้าเรือนวินาศเดิมก็ไปโคจรเป็นมหาจักรนะคะ อยู่ในภพลาภะหลังวันที่ 17 กรกฎาคม ก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังคุณก็จะเป็นลัคนาราศีที่มีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ มาดูในด้านความรักกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนคู่ครองโคจรในภพมรณะ และดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักก็ยังโคจรอยู่ในภพวินาศอีก และเดือนนี้นะคะ คุณก็ยังมีดาวเสาร์เล็งกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันในภพอริอีก ดังนั้นความรักช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขอย่างที่คิดไว้นะคะ หลายคู่อาจจะมีปัญหาความรักเข้ามา หรือว่าช่วงนี้อาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ ส่วนคนโสดความรักค่อนข้างจะมีอุปสรรคนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ใช่ที่สำหรับคุณก็ได้ ช่วงนี้จะไปรักใครชอบใครก็เผื่อใจไว้บ้างนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ